ระบบไฮบริดของรถยนต์โตโยต้าทำงานอย่างไรทำไมถึงช่วยประหยัดน้ำมัน วันนี้ผมมีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ระบบการทำงานของไฮบริดคือการทำงานควบคู่กันของเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ระบบไฮบริดมีอยู่ 5 กรณี กรณีที่ 1 ขณะออกตัวครับ ระบบไฮบริดขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ทำให้ประหยัดน้ำมันไม่สิ้นเปลืองน้ำมันในการออกตัวช่วงแรกครับ กรณีที่ 2 ครับ ขณะขับขี่ปกติด้วยความเร็วคงที่ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด และพลังงานส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ส่งไปเก็บสะสมในแบตเตอรี่ไฮบริดอีกด้วย กรณีที่ 3 ครับ ขณะเร่งความเร็ว เครื่องยนต์และระบบไฮบริดพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง 2 ตัว ผสานงานทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ได้กำลังเร่งขึ้น แต่ก็ประหยัดน้ำมัน เพราะเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไปนั่นเองครับ กรณีที่ 4 ครับ ขณะลดความเร็วและการเบรกครับ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้าจะเปลี่ยนพลังงานจากการเคลื่อนที่เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อส่งไปเก็บในแบตเตอรี่ไฮบริดครับ กรณีที่ 5 ครับ ขณะจอด เมื่อแตะเบรกเพื่อจอดมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยประคองให้รถหยุดอย่างนุ่มนวลครับ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงาน ระบบไฮบริดช่วยให้ระบบปรับอากาศทำงานปกติในขณะที่จอด โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฮบริดเพียงอย่างเดียว สรุปง่ายๆก็คือครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแทนการใช้น้ำมันกรณีที่เราใช้กำลังมากที่สุดครับ ยังไม่พอในการที่เราแตะเบรกหรือไม่แตะคันเร่งนะครับไอตัวเครื่องยนต์ครับจะเปลี่ยนพลังงานนะครับในการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ทำให้พลังงานไม่สูญเปล่าครับ สุดท้ายครับผมการขับขี่ที่นุ่มนวลมาพร้อมกับประหยัดน้ำมันนั่นเองครับ นี่แหละครับที่เป็นเคล็ดลับของรถไฮบริดที่ทำให้ประหยัดน้ำมันได้ดีแบบเกินคาดครับ Toyota Number One The Trusted HEV ครับสำหรับผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะทดลองขับ หรือได้ข้อมูลตัวรถครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Toyota Rich จำกัด โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดครับสำหรับวันนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกับทาง Toyota Rich นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ